สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน นักเรียนชั้นป .1 นะคะ ครั้งที่แล้ว คุณครูให้การบ้านหน้า 67 ไปใช่ไหมคะ ให้เติมตัวเลขแสดงจำนวน มาดูเฉลยดูซิว่าจะทำถูกหรือเปล่านะคะในรูปด้านบนนะคะ มีขวดเรียงกันอยู่ มีขวดเรียงกันอยู่นะคะ ขวดแถวแรกคุณครูกั้นให้นะคะ อันนี้คือแถวที่1 อันนี้คือแถวที่2แถวแรกมีกี่ขวดคะ แถวแรกมีกี่ขวดคะเด็กๆ1 2 3 มี3ขวดแถวที่2ล่ะคะ แถวที่2มี1 2 3 3ขวดเหมือนกัน ทีนี้3กับ3รวมกันได้เท่าไหร่ รวมกันได้เท่าไหร่มีอยู่แถวแรกมีอยู่3แล้วนะคะ นับเพิ่มไปอีก3 3แล้ว4 5 6รวมกันเป็น6แสดงว่า3บวกกับ3เป็น6ใช่ไหมคะทีนี้มาดูงานของเรา นะคะ มีหลอดไฟอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม มีหลอดไฟอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ อันครูแบ่งให้ ในแถวแรก ในฝั่งแรก อันนี้ฝั่งที่1 อันนี้ฝั่งที่2เหมือนเดิม ในฝั่งที่1เนี่ย มีหลอดไฟอยู่เท่าไหร่คะ นับดูหรือยังมานับพร้อมกัน หลอดไฟหลอดที่1 2 3 4 5 6มีกี่หลอดคะมี6หลอด เขียนเติมเลข6ลงไปข้างหน้าใช่ไหมคะ เพราะเขาอยู่แถวแรก มาดูแถวที่2แถวที่2มีกี่อันเอ่ย มี1 2 3มี3ให้เติม3ลงไปนะคะ3ในช่องที่2ต่อไป ในเมื่อเราได้จำนวนแล้ว เราได้จำนวนช่องที่1กับช่องที่2แล้วนะคะ ทีนี้นำมาอะไรคะ นำมารวมกัน นำมาบวกกัน6นับเพิ่มอีก3 6นับเพิ่มอีก3เป็นเท่าไหร่6นับเพิ่มอีก3เป็นเท่าไหร่นะคะมี6นับเพิ่มอีก3 6แล้ว7 8 9ทันไหมคะ อีกหนึ่งรอบ ในแถวแรก มีหลอดไฟอยู่ 6 อัน มีหลอดไฟอยู่ 6 อันใช่ไหมคะ บวกเพิ่มอีก 3 อัน บวกเพิ่มอีก 3 อัน 6 แล้ว 7 8 9 แสดงว่า 6 แสดงว่า 6 นะคะ 6 รวมกับ 3 เป็น 9เขียนเลข 9 ลงไปได้เลยนะคะ อันนี้คำตอบคือได้ 9 ใช่ไหม โอ้ ขอโทษค่ะ ข้อต่อไปนะคะ รูปอะไรเอ่ย เหมือนถ่านไฟฉายเลย คุณครูคิดว่าเป็นถ่านไฟฉายนะคะ แบ่งช่องให้เหมือนเดิม อันนี้คือแถวที่ 1 อันนี้คือแถวที่ 2 เหมือนเดิมนะคะ มาดูว่าแถวที่ 1 มีถ่านไฟฉายกี่ก้อน ให้นับเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มีอยู่กี่ก้อนคะ มีอยู่ 9 ก้อน เติมลงไปในช่องแรก เพราะเขาอยู่แถวแรก ทีนี้ในช่องที่ 2 แถวที่ 2 ล่ะคะ มีอยู่กี่ก้อน 1 ก้อน เขียนเลข 1 ลงไปในช่องที่ 2 นะคะ ทันไหมคะ ทีนี้ในช่องที่ 1 เขาให้หาในช่องที่ 1 กับช่องที่ 2 เนี่ย 9 กับ 1 รวมกันเป็นเท่าไหร่ รวมกันเป็นเท่าไหร่นะคะมาดู ในช่องที่ 1 มี 9 ในช่องที่ 1 มี 9 นะคะ รวมกับช่องที่ 2 ที่มีอีก 1 เป็นเท่าไหร่ มีอยู่ 9 แล้วนับเพิ่มไปอีก 1 มีอยู่ 9 แล้วนับเพิ่มไปอีก 1 9 แล้ว 10แสดงว่า 9 9 นี่นะคะ มีอยู่ 9 บวกกับ 1 ได้ 10 เติมลงไปในช่องคำตอบนะคะ ถูกกันไหมเอ่ย เก่งมากนะคะ เก่งมาก ในเมื่อเราเฉลยแล้ว ไปหน้าถัดไป เปิดหน้าถัดไปค่ะ หน้าที่ 68 นะคะ 68 เขาบอกว่าตรวจสอบความเข้าใจดูซิว่าเข้าใจมากน้อยแค่ไหน ดูในช่องนะคะ ดูในช่องสี่เหลี่ยมนี้ เขาบอกว่าในเอกสารที่ครูให้ไปอาจจะไม่ใช่เอกสารสีนะคะ ให้ดูกับคุณครูเลยนะคะว่าถังแรกเนี่ยเป็นสีเหลือง ถังที่2เป็นสีแดงใช่ไหมคะ ถังขยะที่1เป็นสีเหลือง ถังขยะที่2เป็นสีแดง ทีนี้มาดูในช่องถังขยะสีเหลืองช่องแรก เขาบอกว่า ในถังขยะมีขวดสีเขียวอยู่4ขวด มีอยู่4ขวด ครูใช้สีเขียวดีกว่า เขาบอกว่าในถังขยะมีขวดสีเขียว4ขวด มีอยู่4ขวดนะคะทีนี้ กับขวดสีฟ้า1ขวด เป็นเท่าไหร่เป็นกี่ขวด แสดงว่าเราต้องเอา4ไปรวมกับอะไรคะ ข้อนี้เราต้องเอา4มารวมกับ1เป็นเท่าไหร่ ใช่ไหมคะ4แล้ว มีอยู่4แล้วนับไปอีก1 4แล้วก็บวกอีก1เป็น5ใช่ไหมคะ แสดงว่าคำตอบคือ5ขวด4บวก1ได้5 4บวก1ได้5นะคะ ทันไหมเอ่ย ทีนี้มาดูถังขยะสีเหลืองเหมือนเดิมช่องที่2เขาบอกว่า ในถังขยะมีขวดอยู่5ขวด เพิ่มอีก2ขวด รวมเป็นกี่ขวด เพิ่มอีกก็คือการบวกขึ้นอัพขึ้นนั่นเองใช่ไหมคะแสดงว่า5บวกกับ2เท่ากับอะไรเอ่ย ใช่ไหมคะ5บวกกับ2เท่ากับอะไรเอ่ยเรามีอยู่5ขวดอยู่แล้วนะคะเรามีอยู่5ขวด บวกเพิ่มไปอีก2 5แล้ว6 7ไปอีก2จำนวนใช่ไหมคะ5บวกอีก2แป๊บนึงนะคะ5บวกอีก2เท่ากับ เท่าไหร่คะ5แล้ว6 7 2นิ้วของเราใช่ไหมคะแสดงว่า5บวก2เท่ากับ7ตอบ7ขวดค่ะ ทันไหมเอ่ย ค่อยๆไปนะคะค่อยๆไปไม่ต้องรีบ โอ้ขอโทษลืมเขียน7ขวดโอเค ต่อไปมาดูถังขยะสีแดงของคุณครูนะคะถังขยะสีแดงเขาบอกว่า ในถังขยะมีกระป๋องสี2กระป๋อง กับกระป๋องสเปรย์1กระป๋อง เป็นกี่กระป๋อง เป็นกี่กระป๋องนะคะ เป็นกี่กระป๋อง แสดงว่าในถังขยะสีแดงตอนนี้นะคะ มีกระป๋องสี 2 กระป๋อง 2 กระป๋อง กับกระป๋องสเปรย์ก็คือเพิ่มไปอีก 1 กระป๋อง จะเป็นกี่กระป๋อง จะเป็นกี่กระป๋องคะ2บวก1ได้เท่าไหร่ ใครตอบได้บ้าง2บวก1ได้เท่าไหร่คะ2บวกเพิ่มอีก1ชูขึ้นมา1นิ้ว2แล้วก็3คำตอบคือ3กระป๋อง2บวก1เท่ากับ3โอเคนะคะ บรรทัดถัดไปช่องนี้นะคะช่องนี้ช่องนี้ช่องที่2ช่องที่2ตรงนี้นะคะ เขาบอกว่า ในถังขยะมีถ่านไฟฉายอยู่4ก้อน มีถ่านไฟฉายอยู่4ก้อน ใส่เพิ่ม ใส่เพิ่มเข้าไปคือการบวก คือการ up level ให้เขานะคะคือการบวกเพิ่มเข้าไป ใส่เพิ่มอีก4ก้อน ใส่เพิ่มอีก4ก้อนเพราะฉะนั้น ในถังขยะสีแดงเนี่ยมีถ่านไฟฉายอยู่4ก้อนเพิ่มเข้าไปให้เขาอีก4ก้อน จะเป็นเท่าไหร่ จะเป็นเท่าไหร่4แล้วอะไรคะ นับเพิ่ม นับเพิ่มใช่ไหม นับเพิ่ม4แล้ว5 6 7 8เห็นไหมคะนับเพิ่มอีก4นิ้วหรืออีก4ขีด นับเพิ่มอีก4ขีด เป็นเท่าไหร่เอาใหม่4แล้ว5 6 7 8มี4ขีดแสดงว่าเรานับไปถึง8เรานับไปถึง8ใช่ไหมคะ แสดงว่า4รวมกับ4ได้8ก้อน ทันไหมคะ ค่อยย้อนกลับมาดูก็ได้นะคะ ได้8ก้อนโอเคหน้านี้โอเคเขาบอกว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้ สิ่งที่ได้เรียนรู้ในกรอบตรงนี้นะคะสิ่งที่ได้เรียนรู้เขาบอกว่า จำนวน2จำนวน รวมหาจำนวนทั้งหมดได้โดยการนับ อีกหนึ่งรอบนะคะ จำนวน2จำนวน รวมกันหาจำนวนทั้งหมดได้โดยการนับ หน้านี้คุณครูผ่านนะคะ เปิดไปหน้าถัดไปเขาบอกว่า การบวกและประโยคสัญลักษณ์การบวก การบวกและประโยคสัญลักษณ์การบวก มาดูในรูปสิ เด็กๆกำลังทำอะไรคะ เด็กๆกำลังทำอะไรเอ่ย กำลังต่อแถวรับอาหารใช่หรือไม่ เหมือนเราเลย เราก็ต้องต่อแถวเพื่อรับอาหาร เพื่อความอะไรคะ ความเป็นระเบียบวินัยนะคะ เขาบอกว่าในกรอบตรงนี้ เขาบอกว่าเด็กดีมีวินัย เข้าแถวรับถาดอาหาร เด็กดีมีวินัย เข้าแถวรับถาดอาหาร แสดงว่าที่เราต่อแถวเข้าแถวรับถาดอาหารเราเป็นเด็กดี มาดูในประโยคข้างล่างสิ เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่า ในแถวมีนักเรียนชาย 4 คน รวมกับนักเรียนหญิง 1 คน เป็นนักเรียนทั้งหมด 5 คน ในแถวมีนักเรียนชาย 4 คนจริงหรือไม่ ไหนนับสิ 1 2 3 4ในแถวมีนักเรียนชายอยู่ 4 คน รวมกับนักเรียนหญิงอีก 1 คน ไหนดูนักเรียนหญิงกี่คนคะ 1 คน โอเค ถูกต้อง เป็นนักเรียนทั้งหมดรวมกันกี่คนคะ 1 2 3 4 5 รวมกันเป็น 5 คน โอเค ทีนี้มาดูประโยคสัญลักษณ์ของเรา เขาบอกว่า 4 รวมกับ 1 เป็น 5 4 รวมกับ 1 เป็น 5 เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกได้ดังนี้ คุณครูเคยเขียนไว้ให้ดูแล้วเนาะ ตั้งแต่แผ่นๆแรกๆมาเลยนะคะ ว่าสัญลักษณ์การบวกคือ 4 บวก 1 เท่ากับ 5 ขอโทษค่ะ 4 บวก 1 เท่ากับ 5 นี่คือประโยคสัญลักษณ์การบวก ถ้าเราจะบวก สมมติว่าเราอยากบวก ไปซื้อขนม 5 บาท ไปซื้อขนม 5 บาท แต่ว่าจะซื้อแค่ห่อเดียว 5 บาทนี่แหละ อะ เห็นเจลลี่ลูกตา 5 บาทเหมือนกัน แสดงว่าเราต้องจ่ายเงิน 5 บาท 2 ครั้ง ใช่ไหมคะ เราต้องจ่ายเงินร้านค้าอยู่กี่บาท 5 บวก 5 เท่ากับ 10 อันนี้คือประโยคสัญลักษณ์การบวกเหมือนกัน โอเคนะคะ เดี๋ยวจะมีแบบฝึกหัดให้ทำต่อด้านล่างนะคะอ่านว่า 4 บวก 1 เท่ากับ 5 อีกหนึ่งรอบนะคะ 4 บวก 1 เท่ากับ 5 อันนี้คือประโยคสัญลักษณ์ อันนี้คือคำอ่าน อันนี้คือคำอ่านนะคะ ว่า 4 บวก 1 เท่ากับ 5มาดูเครื่องหมายในช่องสี่เหลี่ยมสีเหลืองๆนี้นะคะ เขาบอกว่า หนูเห็นไหมคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าเครื่องหมายอะไรรู้ไหม เครื่องหมายบวก เครื่องหมายบวก นี่นะคะ เป็นรูปเหมือนกากบาทลงมา ตั้งฉาก เครื่องหมายบวก แสดงการรวมกัน แสดงว่าบวกคือการรวมกันนำมาเพิ่มเข้าหากันนะคะ ส่วนเครื่องหมายอันนี้ เรียกว่า เครื่องหมายเท่ากับ เครื่องหมายเท่ากับ แสดงการเท่ากัน แสดงการเท่ากันของสองจำนวนนะคะ ของสองจำนวน ต่อไป เขาบอกว่า 5 เป็นผลบวกของ 4 กับ 1 เราเอา 4 มาบวกกับ 1 ได้ผลลัพธ์เท่ากับ 5 5 เป็นผลบวกของ 4 และ 1 นั่นเองนะคะ ทีนี้ ในบรรทัดด้านล่าง เขาบอกว่า นักเรียนหญิง 1 คน รวมกับนักเรียนชาย 4 คน เป็นนักเรียนทั้งหมด 5 คน แสดงว่า 1 รวมกับ 4 เป็น 5 ให้ใส่ประโยค ทำเป็นประโยคสัญลักษณ์สิ เขาบอกว่า 1 รวมกับ 4 ก็เป็น 5 รวมกับ หมายถึงการบวก การเพิ่มเข้าหากัน ใส่เครื่องหมายบวก ใช่ไหมคะ1 บวก 4 เป็นเท่าไหร่คะ เท่ากับ 5 นั่นเอง แสดงว่าเราต้องใส่เครื่องหมาย 2 อันเห็นไหมคะ เติมลงไปได้เลยนะคะ ได้หรือยังเอ่ย สามารถย้อนกลับมาดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหน ในหน้าถัดไป หน้าถัดไปค่ะ หน้าถัดไป ดูข้างบนก่อน เด็กหญิงคนนี้กำลังทำอะไรเอ่ย เด็กหญิงคนนี้กำลังวางแก้วน้ำ วางกระติกน้ำไว้บนโต๊ะใช่ไหมคะ วางกระติกน้ำไว้บนโต๊ะ มาดูในประโยคซิ เขาบอกว่าอะไรบ้าง เขาบอกว่ากระติกน้ำวางอยู่บนโต๊ะ 6 ใบ เพิ่มอีก2ใบ เป็นกระติกน้ำ8ใบ มี6มี8ใบจริงไหมบนโต๊ะไหนนับดูซิ1 2 3 4 5 6เพิ่มอีก2ใบ7 8โอเค แสดงว่า6เพิ่มอีก2 6เพิ่มอีก2เป็น8นั่นเองนะคะการเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ เหมือนหนูๆจะคุ้นชินแล้วนะคะ อันนี้คือการเขียนประโยคสัญลักษณ์จากกระติกน้ำข้างบน มีกระติกน้ำวางข้างบนอยู่6ขวด เพิ่มอีก2ขวด เพิ่มอีก2ใบขอโทษค่ะเอาใหม่ บนโต๊ะนะคะบนโต๊ะอันนี้เป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกเนาะบนโต๊ะมีกระติกน้ำอยู่6ใบ เด็กหญิงเพิ่ม เข้าไปอีก2ใบ รวมเป็น8ใบ โอเคนะคะอ่านว่ามาดูตรงอ่านว่าตรงนี้มาดูตรงอ่านว่า อ่านว่า6บวก2เท่ากับ8อีกหนึ่งรอบนะคะ อีกหนึ่งรอบเขียนประโยคสัญลักษณ์ข้างบนตรงนี้6 6บวก2เท่ากับ8เห็นประโยคสัญลักษณ์ตรงนี้ไหมลูก ประโยคสัญลักษณ์ตรงนี้อ่านได้ว่า6บวก2เท่ากับ8โอเคนะคะ ทันไหมเอ่ย อันนี้ไม่ต้องจดตามครูก็ได้นะคะคุณครูพาทำเฉยๆทีนี้ถ้าเป็นช่องว่างเหมือนข้างล่างตรงนี้ต้องเขียนลงไปนะคะเด็กๆเขาบอกว่ามีลูกชิ้นในถ้วย7ลูก ตักมาเพิ่มดูคำว่าเพิ่ม ตักมาเพิ่มอีก3ลูก เป็นลูกชิ้นทั้งหมด10ลูก ในถ้วยมี7ลูกจริงหรือเปล่านับดูซิ1 2 3 4 5 6 7มี7ลูกและในช้อนมี3ลูกจริงหรือเปล่านับดูซิ1 2 3ในถ้วยมี7ลูกตักเพิ่มไปอีก3ลูกเป็น10ลูก ทีนี้มาดูบรรทัดแรกบรรทัดแรกคือบรรทัดตรงนี้นะคะจุดไว้แล้ว7เพิ่มอีก3เป็น10เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าอย่างไร เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าอย่างไร7เพิ่มอีกเพิ่มคือใส่เครื่องหมาย บวก ถูกต้อง7บวก3เท่ากับ10เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้แบบนี้นะคะ อันนี้คือประโยคสัญลักษณ์ของเรา เป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ เป็นประโยคสัญลักษณ์ ทีนี้มาดูตรงข้างล่าง มาดูข้างล่างค่ะ มาดูข้างล่าง เขาบอกว่า ขนมไข่นกกระทา8ลูก หยิบมาเพิ่มอีก1ลูก เป็นขนมไข่นกกระทา9ลูก ขนมไข่นกกระทาอยู่8ลูก หยิบมาเพิ่มอีก1ลูก เป็นขนมไข่นกกระทา9ลูกนะคะ ทีนี้เขาบอกว่า8เพิ่มอีก1เป็น9 8เพิ่มอีก1เป็น9เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าอย่างไร ข้อนี้เขาให้แต่เครื่องหมายมา เพิ่มอีกคือบวก ใช่ไหมคะ เป็นคือเท่ากับ ทีนี้เราจะเติมอะไรข้างหน้าเอ่ย เราจะเติมตัวเลขอะไร 8 ใช่ไหมคะ8บวก1เท่ากับ9เติมลงไปได้เลยนะคะ เติมลงไปได้เลย เติมเสร็จแล้วหรือยัง โอเค ทีนี้คุณครูจะเลื่อนหน้าถัดไปแล้วนะคะ เลื่อนหน้าถัดไป งั้นคุณครูให้หน้านี้เป็นการบ้าน ให้หน้านี้เป็นการบ้านนะคะ ให้หน้านี้เป็นการบ้าน หน้าที่ 71 หน้าที่ 71 หน้าที่ 71 โอเค ให้หน้าที่ 71 ฝึกทำ ให้นักเรียนฝึกทำนะคะ เป็นการเติมตัวเลขเหมือนกัน เป็นการเติมตัวเลขและการทำให้เป็นประโยคสัญลักษณ์เหมือนข้างบนเลย ตัวอย่างอยู่ข้างบนนะคะ Oh sorry โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ครูฝากไว้แค่นี้ เราถึงหน้า 71 แล้วนะคะ ให้นักเรียนลองฝึกทำดูนะคะ โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ